มังการนะครับ่นังการอเดเจากีการฟอเรสตหลัง,งนะานั้นภาษาอังกฤษอะไรนล้หูี่มอใส่ยกมือหน่อยโอเคด้านหน้านะครับด้านหน้าติ่งตามพี่เข้าไปเลยนะครับแอ the chase and the hunt and I set the pace when I'm running I always take what I want and I always give it 100 don't need a bank no I'm funded play the game like it's nothing I'm always thankful for something don't take for granted stay humble now wake up it's time to look at the enemy look in the mirror if he is no friend to me it's not working out maybe it's the chemistry it's time to break up so I can make a better me better believe in your mind cause it's everything It's my-

When I hate I attack I wanna feel like this I'm a mortal I wanna feel like this I'm a mortal I wanna feel like this I'm a mortal When I feel like this I'm a mortal បាទ เนินนักเนินนกแก้วระดับความชันศูนห้าองศาครับ400เมตรกลุ่มชีวิตอะไรว่ากลุ่มบุ้ยฮะกลุ่มบุ้ยเขาบอกว่าลงเนินไปค่ะเราที่แปดห้าล้วนี่คือกลุ่มสุดท้ายที่ของเพลงานนี้ไปทำเพื่อน ขับรถขึ้นไปเลยใช่ยอดคองเนินนกแก้วครับเนินนกแก้วคือฆ่านกแก้วให้หมดคือฆ่านกแก้วให้หมดอันนี้ก็ถึงแล้วจุดคัดออฟยี็ดกิโเมตรถึงคัดออฟแล้วครับถึงคัออฟแล้วพวกเราเก่งมากอนนี้เวลาเท่าไหร่สิบเอ็ดสสนี่เอาเวลานเศรษมงครึ่งแครับแต่คัดออฟรายจริงก็คือสบไม่ได้ไปต่อสามนาฬิกาตอนนี้ไปต่อผมผอไปต่อได้ต่อได้จะไม่ถึงโ